ทำไมต้องตรึงราคาน้ำมันดีเซล เราไป ดูกันครับ ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า ราคาน้ำมันดีเซลในประเทศไทย ถือเป็นต้นทุนในการขนส่งสินค้า ในประเทศไทย ไปยังพื้นที่ต่างๆของประเทศ ซึ่ง เราขนส่งด้วย รถบรรทุกเป็นหลัก และถ้าเกิดว่าน้ำมันดีเซลมีราคาเพิ่มขึ้น ต้นทุนของสินค้า ก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย ทำให้ราคาสินค้าแพงขึ้นครับ นี่แหละครับคือเหตุผล ว่าทำไม ทางภาครัฐจึงต้องตรึงราคาน้ำมันดีเซลเอาไว้อยู่ที่ 30 บาทต่อลิตร ต่อไป นั่นเองครับ ก็เพื่อที่จะไม่ให้ ราคาสินค้า แพงจนเกินไปหรือเกิดภาวะเงินเฟ้อสูงจนควบคุมไม่ได้ นั่นเองครับ